นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระ หะ โต สัมมา สัม พุทธัสสะ บัดนี้ มา ฟังเรื่องพระเลี้ยงก่อนสุนทรวาท สาธุสาสิอันแก่ให้เป็นแหลมเทศนา นิทานก่อนบอนลามพวมสิกันประเด็นจุด ว่าทาสินกำลังลูดเล่งขบวนนวลเลี่ยมนะเพียมผ้าปอ ผู้เขียนเรื่อง ขอ กำลังเลี้ยงกะลับต่อ อาตมาก็วิเศษผู้อันขอมขอพวมอนละเมยุม คอยฟังไปให้มันมอมอย่าสิจมน้ำเสียง ฟังสำเนียงคำก่อนบอนสิมีภัยนาม หันมาจากถึงเท่าเท่าพาเทียมอยู่วัดป่า ภาวนาบ่ได้แต่ใจเท่าอยู่บ่เปลี่ยน ขอว่าว่างห่างเวียนบอกเขาวัดนั่นคือเขา เท่าสิเจ็ดสิบปี เพิ่งสิมีอยู่สำข้าง บ่แม่นหยังดอกมันโยงอันลุงลางจังได้โง่เท่าพาโลกะเวียกหล่นจนเท่าบ่ละมือ หลานสองคนกะขี้ดื้อจังหายจมสิล้มจับ ยากอีหลีได้ยอมรับเสือกกะสนหนหอน วีจากลานกะยังมอนอันส่วนมอนอยู่กลางทอง เลี้ยงเถื่อเจ็ดแปดดองกะยังโยงอยู่ยังปี นะ จังว่าไหนมือ นี่ใครแน่ได้เศร้าหยุดเป็นวันศีลวันพุธได้อยู่จำศีลอย่างแต่ก็ยังบ่ลืมบ้านอันเฮือนซานหลานลูกผิดหรือถูกก็สั่งแล้วหากเป็นแท้ เจ้าอีหลี นะ จากเป็นอย่างดอกมือนี่โลดปวดเข้าแขนขา หนังตายานลงปิดคิดอยากนอนนอเบิดมือคือจังฝนสิตกเถื่อนสิเทลงเจ้าห้องทองตาวันลงใบคอยละมาแล้วว่าคำจวน ตอนนั้นเมฆไม้มวนลมกระปวนเอิงขะเนืองฟ้าขะนองตึงตังขึ้นเสียงลงเปียง เสียงฝนลงดังจนบ่ทันโดนกะลูลัง ป่านฟ้าพังเฮหัวเฮละเทเบิ่มละหึมเสียง ฟ้าแผดเปียงเสียงกะนำหึมฝนตกอยู่โดนเลืองเลียนละแผ่นดินกะน้องน้ำ กบเขียดตามแถวนั้นประสานเสียงกองสนานคือสิหันหืนห่าวสมน้ำเสินแก่ใจ ข้านไปจับบอกว่าใด ของบักใหญ่ มันเหลือเฟือ ยากไหลเอาเหลือเสียว โทษอึงบักอย่างทั้งเผา ทางพองเหี่ยวยังเขาเสียหาทางไปไต่อึงก่อนหน้ากบเขียดเซวแตกตึงสะอ่อนโอจังแม่นไหล ในตอนนั้นผู้เมีย ฝนตกแห้งเรานั่งนอน คำคำแรงๆมาประมาณกลางคืนนี่แหละหกเจ็ดโมงแรง นอนไปแล้วฝนตกไม่ใช่ ฝนตก บัดนี้คึดหิวเข่าเนาะแนวคนรักษาศีลแปดบ่เคยรักษาศีลจากเถื่อแรงๆมาหิวเข่า ได้ยินเสียงอึงเสียงกบเสียงเขียดมันห้องยามฝนตกโอ้ยมันสะอ่อนคักแท้เนาะคือในใจกูเอาของมาใส่ ไปไล่จับเอาอยู่เดินวัดตอนนี้นั่นหรือว่าอยู่หน้ากูตอนนี้เนี่ยโอ้ยของบักใหญ่คือสิเต็มคักๆแล้วว่าว่าซั่น ก็เลยขึ้นไปขึ้นมาเจ้าสันก็ได้เอิ่นผัวเจ้าของนอนน้ำข้างๆกันนี่แหละแต่ว่าบ่ได้นอนติดกันดอกเพราะว่ารักษาศีลแปดนอนคนละคนละบอน แต่ว่าพ่อเอิ่นกันได้ ก็ได้เอิ่นว่าพ่อเฒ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 ่าว่าซั่นผู้ผัวว่าเออว่าจังได๋บ่ท่านหลับท่านนอนทีเดียวนี่ว่าซั่น ผู้เมียก็เลยว่ายังบ่หลับดอกเจ้าหลับแล้วติโอ้ยคันไผคันค่อยหลับผู้ใดเดี๋ยวสิตอบเจ้าเฒ่าเอ้ยว่าซั่น ผัวก็เลยว่าบ่ดอกบ่ท่านหลับดอกฟังฝนอยู่นี่ล่ะแม่นหยังเดี๋ยวนี้เฮ้อ ผู้เมียก็เลยว่าว้ายลุกมาเบิ่งอันนี้นำข่อยนี่ เฒ่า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 ว่าซั่น จังแม่นมันโพดสะปาดนี่มาเบิ่งเฒ่าเฒ่าเอ้ยว่าซั่น ผู้ผัวก็เลยว่าแม่นหยังแม่นหยังแม่นหยังแม่งอดตอดเจติเฒ่าว่าซั่นผู้เมียว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมาเบิ่งนี่เฒ่ามาเบิ่งนี่เหลียวเหลียวเบิ่งไปทางนอกเดินวัดพุ่นน่ะพูนพุ่นพุ่นพุ่นจะเบิ่งตากบตาเขียดข้างกบข้างเขียดเบิ่งปาดสมาหลายแต่เฒ่า คอยจะสะอ่อนมันแท้ว่าซั่น โอ้ยเป็นแต่สะอ่อนคักพะโลแท้เด้บัดนี้เนาะว้ายผัวผัวว่า ผัวก็เลยว่าโอ้ยยามฝนตกแท้ๆยามนี่ฝนตกแห้งมันก็ธรรมดาล่ะฟ้าไม่ฝนไม่มันก็สิออกมาซื่นมาส้มนั่นล่ะเฒ่าเอ้ยสิไปสะอ่อนมันหยังเอาแต่ว่าเฮ้อ เมียก็เลยว่าโอ้ยเนาะซื่นส้มซื่นส้มโพดดอกเดินวัดหน่อยๆก็ยังเต็มหลายปานนี้คันอยู่หน้าหน่อยๆเฮานี่นะ หน้าเฮานี่นะมันสิบ่หลายกว่านี้ติพ่อเฒ่าเอ้ยเจ้าว่าบ่พ่อเฒ่าว่าซั่นห้วย เจ้ามาส่วนเว้าแท้เนาะผู้ผัวว่ามาส่วนเว้าเนี่ยนี่เว้าไปไล่ตั้งแต่แต่รักษาศีลอยู่เด้อเฒ่าเอ้ยเดี๋ยวหลวงพ่อเพิ่นสิรำคาญเด้อไปนอนนอนนอนอยากอายเพิ่นไปว่าซั่น พอได้ยินผัวเว้าก็เศร้าไปมิดเงียบว่าสิเสือบก็บ่ได้ใจนานหนักมันพอง สูมกบเขียดผัดแห้งห้องกองสนั่นละงมเสียงเขียดบักเหลืองเขียดจะนาบักอึงแดงแสงอ่องเสียงเลืองข้างหวนกองเอื้องขานึงกว่าเสียงอึงเอบแอบกบเขียดเตืองละตำตองต่อกะใจ นะ เขาบักเทศสิพากันไปไต่ สัมบ่ทั้งสองคนหรือมันนอนฟังฝน หรือมันนอนฟังฝนบ่อยากลงมันเจือนสิให้เขียวเขียนเข้าไปข้ามีไปสืบข่าวบอกบักเทศให้ฟังฝ่าวไปหาไต่ถ้าใส่ง่าย นะ คิดแล้วเลยเราใหญ่ข้านไปใส่เท่าพานลมแล้วจับขากวยปุกลูกแน่นาสิจาตานคอยสิไป ในบ้านข้าวเดียวสิตาว ว่าสิไปฟังฝ่าไว้นอนท่าสัวปะเดียวนั่นละนา เท่า พา โล ม นอม หลังจากที่เราคิดอยู่ตอนนั้นอ้าวจังไดจังไดก็สิเข้าไปในบ้านแล้วล่ะว่าซั่นย่านลูกสองคนกับอันลูกเขยลูกเขยกับลูกสาวเจ้าของมันบ่สนใจ ย่านมันนอนฟังฝนซื่อๆนี่เสียดาย คันบ่ไปเอาตอนนี้เนี่ยโอ้ยกบเขียดแห่งหลายว่าซั่น ก็เลยตัดสินใจเอิ้นผัวเจ้าของเฒ่าเฒ่าเฒ่าเอาจังซี่ แม่นหยังผัวว่าแม่นหยังอีกเนาะจะมาจับขาข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ศีลสิขาดฮู้บ่ล่ะนี่เฮ้อว่าซั่น โอ้ยก็เข่งหลายเฒ่าเจ้าก็ได้ข่อยบ่ได้จับถือเคียงเจ้าดอกข่อยจับถือผ้าจะซื่อๆพุ่นล่ะว่าซั่น โอ้ยมันดึกใสก็สิเป็นหยังก็คือเก่านั่นตัวย่านผีหลอกติเดะนี่เฮ้อเรื่องไหนเฮ้อยับมาแต่เฮ้อว่าซั่น ผู้เมียก็เลยว่าบ่แม่นย่านดอกบ่ได้ย่านผีดอกข่อยนอนบ่หลับเพิ่นว่าไม่ นอนบ่หลับแล้วมันเป็นจังไดจังนอนบ่หลับ เมียก็เลยว่าโอ้ยเสียงกบเสียงเกียดมันดดฮ้องยั่วยั่วข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ยั่วกระเดียกระดอได้ละเฒ่าว่าซั่น ห่วย สังว่าสิว่ากบเขียดมันยั่วเจ้าเนาะมันก็ฮ้องอยู่พ่อมันพุทธละเฒ่าเอ้ยจังไดจังสิว่ามันฮ้องยั่วเจ้าเนาะเฒ่าเอ้ยว่าซั่น ห่วยก็ว่านั่นล่ะเมียว่า มันหลดฮ้องอยู่บ่เศร้าจักเทื่อพอเฒ่าเอ้ยเจ้าบ่เมื่อยบ่เล่นเฮ้อเจ้าบ่เมื่อยสันติว่าซั่น ผัวก็เลยว่าเมื่อยอยู่นั่นล่ะแนวเศร้า แนวเฮามาอดข้าวแลงเนาะมันก็เมื่อยจังซี่ล่ะเจ้าถามเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เฮ้อ โอ้ยอันข่อยบ่เมื่อยหลายดอกเจ้าก็ไปนำบ้านจะเข้าเนี่ยคันเจ้าคันเจ้าบ่เมื่อยหลายปานใดเจ้าก็ไปบ้านเนี่ยจะเข้าเข้าไปในบ้านแน่ว่าซั่น ไม่เสียก็เข้าไปหยังผู้ผัวว่าไปซื้อกาแฟซั่นติเจ้าหิวกาแฟซั่นติหรือจังใด เมียว่าบ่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 เข้าไปบอกบักทิศนั่นน่ะ ไปบอกลูกเขยเฮาน่ะกับลูกสาวน่ะให้มันไปไต่กบไต่เขียดไว้ท่ามื้ออื่นต้มแต่เช้ามันจังสิแซ่บเพิ่นว่า